ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะ คลิปนี้นะครับ คลิปก่อนนั้นก็ลงเด่นล่างไปให้แล้วนะครับทุกสูตรที่มีแต่2สูตรนี้มันยังบ่หลุดนะ อันนี้เป็นสูตรประกอบนะครับสูตรประกอบกัน <coughs> เลขมันก็เข้าอยู่นะแต่ว่าผมบ่ได้สรุปให้ก็คือว่าล่ะ เพราะนั่นนะครับก็ให้พี่น้อง เอาถ้าเกิดว่าผมบ่ได้มาสรุปให้นะครับถ้าเกิดบ่ว่างก็ให้เอาตามนี้ไปเลยเด้ออันนี้ให้พี่น้องเอาไปเบิ่งก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มันเป็น <coughs> จับเลยนะครับ2 3 2 3นะแต่2กับ3มันอยู่สูตรเดียวกันมันมาน้ำกันได้อยู่ดอก2 3นะครับ4 1 5 1 3 1 1นี่เด่นพอสมควรเด้อพี่น้องเด้อ1เด้อ เลข1นะครับเด่นพอสมควร <coughs> แต่ว่าเลข2ชนกัน2สูตรแต่ผมบ่จับ1 2นะ3 1นะครับ4 2 3 4 4 5 8 3 <coughs> มันเป็นเลขไอ้นี่นะครับ2 2 <coughs> ปกติผมสิเร่งเพิ่นว่าลงไปเลข9ชุดนะครับ9 10 11งวดนี้เป็น11เพราะว่า เบิ้ลมันบ่ได้กลับเลข <coughs> คือเลขล่างนะครับ <coughs> มันบ่ได้กลับเลขยากดอกนะ เลขเบิ้ลอันนี้กันไว้ กันเพราะว่าอิหยังเพราะว่า เลขมันออกเลขเลี่ยงมา2งวดแล้วนะครับเพื่อย่านมันเบิ้ลเนาะมันบ่เบิ้ลมาหลายงวดแล้ว บ่เบิ้ล ก็คือ นี่นะ99 55เบิ้ลไปแล้วนะครับ99แล้วก็มา99นะ แล้วก็มา11บาทนี้เลขมันเลี่ยงหมายความว่า67 78นะ67กับ78มันเลี่ยงมา2งวดแล้วงวด มันน่าที่อยากเบิ้ลนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเบิ้ลบนเบิ้ลล่างนะครับ มันก็เป็นข้อสังเกตอีกแบบนึงเนาะ ให้พี่น้องไป พิจารณานะครับแต่ว่าส่วนตัว มัก31นะมันเต็มตรงเลขทะเบียนรถซื้อดอกว่า แต่ว่าญาติมันเบิ่น22 33 11นะครับให้ซื้อไว้ตามที่ผมบอกนั่นแหละ1นะ1นี่เด่นพอสมควรนะครับ1กับ3นะ1กับ3เด่นพอสมควร0ก็มีอยู่2สูตร นะครับแต่เก้าตัดทิมนะเก้าบ่มาดอก งวดที่แล้วผมตัด4นะครับ อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับนี่ผมตัด4ตัด4มันก็เหลืออยู่2สูตรนี่ก็คือ9 9 1นะครับ91ของงวดที่แล้วนะแต่ว่างวดนี้กะ ถ้านับอันนั้นมันกะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ชุด แถมเลขเบิ้ลมาอีก3ตัวนะ จริงมันก็เป็นแค่8ชุดนะครับเป็นเลขล่างเนาะ ให้พี่น้องไปพิจารณาก่อนถ้าเกิดว่ามันบ่ได้มีโอ้มันต้องมีไหมเนาะเวลาอีกตั้งหลายมื้อนะครับ มันต้องมีเวลามาพอกันอยู่ล่ะแต่ว่าหากเกิดบ่เห็นก็ให้เอาพวกนี้เป็นหลักให้พี่น้องไป ตัดคัดดับคัดเด่นแล้วไปคัดชนอาจารย์ท่านอื่นลองเบิ่งนะ5 5 1 4 1นะครับแต่ว่าเลข4นี่ ปีนี้ยังบ่มานะครับเลข4นี่ก็ได้ ให้สังเกตเบิ่งนะครับบ่ว่าบนบ่ล่างนะ4ยังบ่มาจากงวด มันสิมาให้ผมได้บ่งวดนี้4ก็มีอยู่ถึง3ตัวนะครับ3ก็มีอยู่3ตัว นะ4กับ4 2 4 5 3 4เห็นบ่ผมสิจับเลขเลี้ยงไว้ถ้าเกิดบ่เบิ่นก็น่าสิเลี้ยงอีกก็น่าสิเป็น3 4 4 5หรือว่า2 3นะ ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาอีกทีนึงนะครับ มา เดี๋ยวหาว่าบ่แฟร์ <laughs> เอา ลาวพัฒนาเด้อผู้มีหมองซื้อก็ได้นะครับลาวพัฒนาวันที่4 9/66นะครับ อันนี้ เป็นเลข วิ่งนะครับ ตัวเดียว บน ล่าง เขียนผู้เดียวออกกล้องเบิ้งผู้เดียวนะครับ <laughs> วิ่งตัวเดียวบนล่างให้วิ่ง6นะครับ ตัววิ่งนะวิ่งตัวเดียวบนล่างนะให้วิ่ง6แต่ว่าตัวเด่นนะครับ0กับ5นะครับ เลขที่อยู่ประมาณนี้เนาะ โอเคเอาเล่าไปรุ่นกันมือแรกจับคู่นะครับจับคู่ จับคู่ <coughs> พี่น้องเห็น6 6 0 5บ่91 92 93อันนี้เลขนอกตำราแต่ว่าบ่เป็นหยัง50 60 70 58 65 58 65แล้วก็น่าจะเป็น02นะครับเป็นเลข9ชุด ลาวพัฒนานะครับ เด่นสุดนะ60 65นะครับ2หาง ก็คือมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างแหละเลข มันบ่ได้อันนั้นนะครับแต่เป็นวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวบนล่างก็คือเลข6เด้อเอาลองเบิ่งบ่แรงเปิด YouTube เบิ่ง ผู้บ่มีหมองซื้อก็ซอยผู้อื่นเพิ่นลุ้นกันนำก็ได้นะ ซอยกันลุ้นนะครับว่าเลขวิ่งมันสิเดินต่อได้บ่ นะ5 6 7นี่น่าสิติดละแต่ว่าเด่นสุดก็คือเลข6นี่650นี่ น่าจะติดให้เห็นนะ แต่ว่ามันสิแม่นตัวที่ผมจับบ่น่าจะบ่เกินไกลป่านนี้บ่เกินกันนะ ไอ้91 92 93นี่อย่าประมาทคือกันนะครับ น่าจะติดให้เห็นเอาเลขลาวไปรุ่นก่อนว่า มันสิแม่นบ่หรือว่าสิบ่มาจักตัวนะครับก็ลองเบิ่งเนาะ ก็โอเคเลขล่างก็ลงให้ไปเรียบร้อยเนาะเลขล่าง อันนี้เป็นหวยใหญ่เด้อ2ตัวล่างนะครับ แต่ว่าน่าจะได้มาพอกันอยู่ดอกมันอีกหลายมื้อ เรื่องของเรื่องก็เอาลาวพัฒนามาให้เบิ่งนำนะครับมันมือแรงมันก็ออกแล้วเปิด YouTube เบิ่ง ถ่ายทอดสดลาวพัฒนานะครับสำหรับผู้ที่บ่มีหมองซื้อผู้ที่มีหมองซื้อก็ ลุ้นกันไปนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้ บ่เอาเง่านะเอาลาวพัฒนามาฝากเดี๋ยวจังพอกันนะครับว่าจะเอาสูตรแต้ม หรือว่าสูตรเลขบนสูตรใดมาให้เบิ่งอีกนะครับเอาลาวพัฒนาไปลุ้นก่อนนะครับสวัสดีครับ